วิเคราะห์บอลวันนี้กับเฮงบอลเต็งนะครับประจำวันพุธที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ครับ วันนี้ครับเฮงวิเคราะห์ในส่วนของในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกครับวันนี้มาทั้งหมด 8 คู่เลยนะครับซึ่งคู่แรกครับเป็นคู่ VIP ครับ คู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับบาเยิร์น มิวนิคครับที่เวลาตี 2ตรงนะครับ คุณผู้ชมท่านใดต้องการทราบถึงทัศนะคู่นี้ครับก็สามารถแอดไลน์ไปรับทีเด็ดกับเฮงทุกวันได้ครับที่ไลน์ @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ส่วนคู่อื่นๆครับรายละเอียดก็ตามหน้าจอวันนี้เลยนะครับซึ่งคู่แรกของเราวันนี้ เราจะไปวิเคราะห์ครับในคู่ของอินเตอร์มิลานครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของวิคตอเรีย พัลเซ่นครับ ราคาบอลตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับต่ออยู่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับคู่นี้พบกันมา1นัดเท่านั้นครับก็ เป็นทางฝั่งวิคตอเรีย พัลเซ่นเล่นในรังครับด้านนั้นก็อินเตอร์มิลานไปเยือนครับก็ อินเตอร์มิลานก็สามารถคว้าชัยมาได้ครับด้วยสกอร์0-2นะครับนั้นกินราคาด้วยครับ มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานเจ้าถิ่นนะครับอินเตอร์มิลาน 10 นัดหลังสุดครับชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับได้ อัตราชนะอยู่ที่ 60% ครับชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงที่ 40% ครับ นัดล่าสุดครับไปเยือนฟิออเรนติน่าครับก็เฉือนเอาชนะมาได้ครับด้วยสกอร์3-4 ครับในศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีครับถือว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงจริงๆครับสำหรับอินเตอร์มิลานครับ ส่วนวิคตอเรีย พัลเซ่นครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ครับ ล่าสุดเล่นในรังครับก็ สามารถคว้าชัยเหนือบานิก ออสตาวามาได้ครับในศึก เช็กดิวิชั่น 1 นะครับ เปรียบเทียบผลบอล10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับอินเตอร์มิลานได้ 17-44 ผลต่างประตู 3 ลูกครับส่วน วิคตอเรีย พัลเซ่นครับได้ 19 เสีย 18 ผลต่างประตู 1 ลูกครับมาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปที่เปิดมา 2 ลูกแบบนี้ อินเตอร์มิลานกินราคา 2 นัดเสีย 3 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับไม่เสียเลยนะครับ คือกินราคาไม่งั้นก็เจ้าครับส่วนวิคตอเรีย พัลเซ่นครับราคานี้ เคยเปิดมาแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับก็คือนัดที่พบกับแมนซิตี้และบาเยิร์น มิวนิคครับก็เจ้าราคาไปนะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาแปลกๆครับเปิดมาแค่ 3 ลูกเท่านั้นนะครับอินเตอร์มิลานสูง 1 นัดต่ำ4 นัดครับส่วนวิคตอเรีย พัลเซ่นครับ ไม่สูงสักนัดเลยนะครับมีเจ้าอยู่1นัดแล้วก็ต่ำ4นัดนะครับ ในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับทั้งฝั่งอินเตอร์มิลานครับหน้าเป้าก็น่าจะใช้เป็นโจคินโคเรียครับ แล้วก็ มาร์ติเนสครับโคคู่และตะข่ายกับโจคินโคเรียนะครับส่วนทางฝั่งวิคตอเรีย พัลเซ่นครับ ก็โทมัสโชชีครับกับยานกริเมนนะครับคงคู่และตะข่ายกันวันนี้ครับ ก็ในส่วนของคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานครับ พวกเขาน่าจะย้ำชัยเก็บชัยในนัดนี้ไปได้ครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับ 2 ของกลุ่มนะครับต้องพยายามคว้าชัยให้ได้เพื่อจะได้เป็นแชมป์กลุ่มครับเพราะว่าตอนนี้บาร์ซ่า แต้มไล่ตามมาแล้วครับก็คงไม่อยากจะลงไปเล่นอยู่ โรปาลีกครับสำหรับอินเตอร์มิลานครับ คู่แรกของเฮงวันนี้มองไปที่อินเตอร์มิลานครับ2ประตูมีแน่อย่างต่ำครับรอลุ้นประตูที่3ครับ ต่อกันที่คู่ที่2ครับ คู่ระหว่างคลับบูธครับเปิดทางต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้คิวเวลาเดียวกันกับคู่แรกครับ 5:45 น.ครับ ราคาแฮนดิแคปคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างปอร์โต้ครับต่ออยู่ปอปอนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้ครับคลับบูธครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเลยนะครับก็ถือว่าฤดูกาลนี้พวกเขาฟอร์มมาดีเลยครับส่วนปอร์โต้เป็นรองจ่าฝูงนะครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับคู่นี้เคยพบกันมา4นัดนะครับก็เป็นทางฝั่งคลับบูธเก็บชัยเหนือปอร์โต้ได้1นัดเสมอ1และแพ้2ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 25% นะครับชนะราคา 66.67% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 66.67% นะครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของคลับบูธครับเก็บชัยได้6เสมอ2แพ้2ครับอัตราชนะอยู่ที่ 60% ชนะราคา 70% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% นะครับ ส่วนปอร์โต้ผู้มาเยือนครับ10นัดหลังสุดครับเก็บชัยได้6เท่ากันครับเสมอ1แต่แพ้3ครับแพ้เยอะกว่าคลับบูธนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 60% เท่ากันครับชนะราคา 60% ครับน้อยกว่าคลับบูธอยู่ 10% นะครับและอัตราเกมสูงที่ 50% ครับ เปรียบเทียบผลบอล10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับคลับบูธครับได้17เสีย7ผลต่างประตู10ลูกครับส่วนปอร์โต้ได้22เสีย9ผลต่างประตู13ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปครับราคานี้ครับคลับบูธกินราคาสูงถึง4นัดเสียแค่1นัดเท่านั้นนะครับจาก5นัดหลังสุดแต่ FC ปอร์โต้ครับราคานี้ครับพวกเขากินราคาทุกนัดเลยครับใน5นัดหลังสุดนะครับไม่เสียเลยครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งครับ คลับบูธสูง2นัดต่ำ3นัดครับส่วนปอร์โต้ครับสูง4นัดต่ำ1นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามในนัดนี้นะครับทางฝั่งคลับบูธก็น่าจะใช้แผนเดิมครับ หน้าเป้าวันนี้น่าจะเป็นบรันนะครับฝั่งขวาเป็นสตอปโพเซนครับฝั่งซ้ายจะเป็นทาจอน บูชานานนะครับ ส่วน FC ปอร์โต้ครับหน้าเป้าวันนี้จะเป็นทาเรมี่ครับ ฝั่งขวาน่าจะเป็นอีวานเนสันครับฝั่งซ้ายน่าจะใช้อูเรเบ้นะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับเฮงมองว่าน่าจะเปิดเกมแรกกันอย่างสุดมันเลยครับเพราะว่า FC ปอร์โต้ครับพวกเขาก็ต้องการ เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ครับส่วนคลับบรูซครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่ก็น่าจะพยายาม ยันไม่ให้ FC ปอร์โต้คว้าแต้มไปได้นะครับ ในส่วนคู่นี้ครับเฮงมองว่าคลับบรูซครับเล่นในรังแข็งแกร่งพอตัวครับไม่น่าจะพ่ายต่อปอร์โต้ครับมองไปที่คลับบรูซครับ คู่ที่3ครับขยับมาคิงเอาเวลาตี 2ตรงนะครับคู่ระหว่างนาโปลีพบกับกลาสโกเรนเจอร์ครับราคาแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งนาโปลีครับต่ออยู่ลูกครึ่งครบ2ครับ ตอนนี้นาโปลีเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับมีอยู่12แต้มครับตอนนี้การันตีเข้ารอบไปแล้วนะครับส่วนกลาสโกเรนเจอร์ครับ การันตีตกรอบไปเรียบร้อยครับ เพราะว่า แข่งมาครับแพ้ทุกนัดเลยครับได้1ประตูเสียถึง16ประตูเลยนะครับสำหรับกลาสโกเรนเจอร์ครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับนัดแรกครับที่พบกันมาครับกลาสโกเรนเจอร์เล่นในรังก็โดนนาโปลีถล่มไปถึง0-3เลยนะครับก็ถือว่า ฤดูกาลนี้ของกลาสโกเรนเจอร์ฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนนาโปลีครับ10นัดหลังสุดครับชนะ10นัดเลยครับไม่เสมอไม่แพ้เลยอัตราชนะอยู่ที่ 100% ครับ และก็ ชนะราคา 80% ครับอัตราเก็บสูงที่ 80% นะครับ ฟอร์มดูดีเลยครับสำหรับนาโปลีครับฤดูกาลนี้ครับกินราคาสูงถึง 8 นัดครับจาก 10 นัดหลังสุดนะครับส่วนกลาสโกเรนเจอร์ผู้มาเยือนครับ10 นัดหลังสุดครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 20% และอัตราเกมสูงที่ 60% นะครับ นัดล่าสุดเล่นในรังครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับลิฟวิงตันครับ1-1นะครับ เปรียบเทียบผลบอลครับ10 นัด ล่าสุดของทั้งคู่ครับนาโปลีได้31เสีย9ผลต่างประตู22ครับส่วนกลาสโกเรนเจอร์ครับได้15เสีย19ผลต่างประตูลบ4ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนาโปลีครับราคาลูกครึ่งของพวกเขาครับ แปลกครับไม่กินราคาเลยนะครับใน5นัดหลังสุดครับเสียหมดเลยครับส่วนกลาสโกเรนเจอร์ครับ กินราคา1นัดครับเสีย2นัดจาก3นัดหลังสุดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่3ลูกครับนาโปลีสูง4นัดต่ำ1นัดครับส่วนกลาสโกเรนเจอร์ครับสูง3นัด เจ้า1นัดต่ำ1นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้นะครับทางฝั่งนาโปลีน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ สามประสานแนวรุกครับก็จะมีโรซาโน่ครับมีโอ ซิมเฮนครับเป็นหน้าเป้าแล้วก็มี คาวิชานะครับส่วนทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์ครับหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็น ไมโก้โคเรกนะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าเจ้าถิ่น นาโปลีครับพวกเขาก็น่าจะพยายามเก็บสถิติ คว้าชัยติดต่อกันให้ได้หลายๆนัดอย่างแน่นอนครับนัดนี้ราคาเปิดมาลูกครึ่งควบ2แบบนี้ เฮงมองว่าไม่แพงเกินไปสำหรับนาโปลีครับเล่นในรังด้วย2ประตูมีแน่เป็นอย่างต่ำครับรอลุ้นประตูที่3ครับมองไปที่นาโปลีครับ คู่ที่4ครับคู่ระหว่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับพบกับลิเวอร์พูลครับราคาแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ อาแจกครับน่าจะตกรอบไปแล้วนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับลุ้นขึ้นจ่าฝูงครับ ก็มี9แต้มครับรองเป็นรองนาโปลีครับ นาโปลีเป็นจ่าฝูงมี12แต้มนะครับ ผลงานการพบกันของคู่นี้ครับ ก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลครับที่คว้าชัยเหนืออาแจกได้ทั้ง3นัดเลยครับที่พบกันมา3นัดนะครับ นัดล่าสุดครับ อาแจกไปเยือนลิเวอร์พูลครับก็พ่ายแพ้กลับออกมาด้วยสกอร์2-1นะครับ ส่วนฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับอาแจก ชนะ5เสมอ1แพ้4ครับอัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 60% และอัตราสูงที่ 70% นะครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ5เสมอ2แพ้3ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ชนะราคา 20% และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ 40% นะครับนัดล่าสุดครับ พึ่งพ่ายต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์มาครับด้วยสกอร์1-0ครับบ๊วยติดคอครับนัดนี้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ เปรียบเทียบผลงาน10นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับได้30เสีย19ผลต่างประตู11ลูกครับส่วนลิเวอร์พูลครับได้19เสีย13ผลต่างประตู6ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับที่เปิดมาราคาครึ่งควบลูกแบบนี้อาแจกอัมสเตอร์ดัมกินราคา2นัดเสีย3นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วนลิเวอร์พูลครับ เท่ากันครับกินราคา2นัดเสีย3นัดจาก5นัดหลังสุดนะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่3ลูกครับอาแจกสูง4นัดต่ำ1นัดครับส่วนลิเวอร์พูลสูง2นัดเจ้า1นัดต่ำ2นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้นะครับทั้งฝั่งอาแจกครับ วันนี้น่าจะเปิดเกมรุกแรกกับลิเวอร์พูลอย่างเมามันเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาตกรอบไปแล้วครับก็ไม่น่าจะหวังอะไรได้แล้วก็ น่าจะลุยอย่างเต็มที่ครับ สามประสานในรุกวันนี้ครับก็มีไบรอันบ๊อบบี้ครับมี ดูซานทาจิชครับและมีสตีเฟนเบิร์กไกวนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็มีเฟอร์มิโน่ครับมีซาร่าครับและวันนี้นูเยสน่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงครับส่วนเดโกโจต้าครับมีการบาดเจ็บอยู่นะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับเฮงมาว่าน่าจะเปิดแลกกันเมามันเลยทีเดียวครับและเฮงขอมองไปที่ผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับน่าจะ เฉือนเอาชนะอาแจกอัมสเตอร์ดัมไปได้อย่างเมามันครับ สกอร์ที่คาดก็น่าจะประมาณ2-3 หรือว่า1-2ครับมองไปที่ลิเวอร์พูลครับ คู่ที่5ครับ คู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดพบกับบาเยอร์เรเวอร์คูเซ่นครับราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งแอตมาดริดครับต่ออยู่ครึ่งครบลูกครับ สำหรับกลุ่มนี้ครับก็ขับเคี่ยวกันอย่างเมามันครับนัดนี้ครับแอตมาดริด ต้องพยายามคว้าชัยเหนือบาเยอร์เรเวอร์คูเซ่นให้ได้ครับเพื่อจะ ได้ไปเล่นรอบน็อกเอาท์นะครับส่วนบาเยอร์เรเวอร์คูเซ่นครับก็ต้องพยายามคว้าแต้มเหนือแอตมาดริดให้ได้ครับเพื่อจะได้ ขยับขึ้นไปเล่นในส่วนของยูโรปาลีกครับหรือว่านัดนี้ถ้าพวกเขาไม่เอาอะไรแล้วก็น่าจะต้อง bye bye นะครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับ9นัดหลังสุดที่พบกันมาครับก็เป็นทางฝั่งตรามีครับเก็บชัยที่3เสมอ3และแพ้3ครับ ก็นัดล่าสุดครับไปเยือนบาเยอร์เรเวอร์คูเซ่นครับก็พ่ายแพ้กลับออกมาด้วยสกอร์2-0นะครับสำหรับแอตมาดริดครับ มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของแอตมาดริดครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ5เสมอ2แพ้3ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 40% และอัตราสูงที่ 40% นะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างบาเยอร์เรเวอร์คูเซ่นครับ10นัดหลังสุดครับชนะ2เสมอ3แพ้5ครับอัตราชนะที่ 20% ชนะราคา 20% และอัตราสูงอยู่ที่ 60% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับแอตมาดริดครับได้13เสีย10ผลต่างประตู3ลูกครับส่วนบาเยอร์เรเวอร์คูเซ่นครับได้12เสีย10เสีย20ครับผลต่างประตูลบ8ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้แอตมาดริดกินราคา3นัดเสีย2นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วนบาเยอร์เรเวอร์คูเซ่นครับกินราคา2นัดเสีย3นัดจาก5นัดหลังสุดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งครับแอตมาดริดสูง3นัดต่ำ2นัดครับส่วนบาเยอร์เรเวอร์คูเซ่นครับสูง2นัดต่ำ3นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งแอตมาดริดก็ยังจะไม่มีโกเก้นะครับส่วน2ประสานแนวรุกของพวกเขาวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับโมราต้ากับคริสมานะครับส่วนบาเยอร์เรเวอร์คูเซ่นครับ ก็3ประสานแนวรุกก็จะมีอาดัมฮอรซิกครับมีมูซาดียาบี้และมีอามินอัตลีนะครับ ในส่วนของ ทรรศนะคู่นี้ครับเฮงมองว่าตรามีแอตเลติโกมาดริดเล่นในรังไม่ค่อยจะแพ้ใครนะครับและนัดนี้พวกเขาต้องการเก็บแต้มให้ได้ด้วยเพื่อขยับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มครับ แทนที่ FC ปอร์โต้ครับก็ต้องไปลุ้นกับคลับบรูซกับปอร์โต้นะครับ คู่นี้เฮงมองไปที่ตรามีแอตเลติโกมาดริดครับ1ประตูไม่แน่รอลุ้นประตูที่2เพื่อกินเต็มครับ สำหรับคู่ที่ 6 ของเฮงวันนี้ครับ เป็นตัว VIP นะครับคู่ระหว่างบาร์ซ่าครับพบกับบาเยิร์น มิวนิคครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับก็สามารถแอดไลน์ไปติดตามเฮงต่อได้ที่ไลน์ @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ คู่ที่ 7 ครับคู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์ครับต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับ ตอนนี้สเปอร์เป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับกลุ่มนี้ขับเคี่ยวกันอย่างเมามันเลยทีเดียวครับแต้มไล่เรียงกันเลยไม่ต่างกันมากครับนัดนี้ก็น่าจะมันอย่างแน่นอนครับ มาดูผลงานการพบกันครับ2นัดที่พบกันมาครับก็เป็นทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนครับที่ทำได้ดีกว่าสเปอร์นะครับ ยังเสมอได้1นัดครับและก็เก็บชัยได้1นัดนะครับสเปอร์ยังไม่สามารถเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้เลยครับที่พบกันมานะครับ มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ10นัดหลังสุดครับชนะ5เสมอ1แพ้4ครับ นัดล่าสุดครับเล่นในรังครับท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับก็พ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลมาครับด้วยสกอร์1-2ครับฤดูกาลนี้สำหรับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนิวคาสเซิลมาแรงจริงๆครับ อัตราชนะ10นัดหลังสุดของสเปอร์อยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงที่ 40% นะครับ ส่วน Sporting Lisbon ครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ6ไม่เสมอเลยและแพ้4นะครับอัตราชนะที่ 60% ชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงที่ 70% นะครับ เปรียบเทียบผลลัพธ์10นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับได้ 16-43 ผลต่างประตู3ลูกครับส่วน Sporting Lisbon ครับ ได้ 19-42 ผลต่างประตู7ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาวันนี้ครับราคาเปิดมาลูกควบลูกครึ่งแบบนี้สเปอร์กินราคา4นัดเสีย1นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วน Sporting Lisbon ครับกินราคา3นัดเสีย2นัดจาก5นัดหลังสุดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่3ลูกครับสเปอร์สูง3นัดต่ำ2นัดครับส่วน Sporting Lisbon ครับสูง2นัดต่ำ3นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ก็น่าจะไม่ได้ใช้ของในส่วนของริชาร์ลิสันนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ สามประสานแนวรุกก็น่าจะเหมือนเดิมครับแฮร์รี่เคนกับซอนฮึงมินครับและก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะใช้เป็น เดวันลอฟสกี้ครับ นัดนี้ก็น่าจะได้ลงสนามนะครับส่วนทางฝั่ง Sporting Lisbon ครับ พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันนะครับ สามประสานแนวรุกวันนี้ครับก็จะมีเบรโต กอนคิเวสครับมีติงเกาครับมีมาร์ตินเอ็ดเวิร์ดครับ ในส่วนของ คู่ ที่ 7 ของเฮงวันนี้ครับเฮงมองว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเล่นในรังก็น่าจะพยายามคว้าชัยเหนือสปอร์ติ้งลิสบอนให้ได้ครับเพราะว่า แต้มใกล้เคียงกันเหลือเกินครับถ้าแพ้นัดนี้ครับมีโอกาสที่จะตกรอบสูงเลยนะครับต้องไปลุ้นอีกคู่หนึ่งครับว่าเขาจะเป็นยังไงครับ ก็ต้องพยายามเน้นอย่างแน่นอนครับสำหรับ ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเฮงขอมองไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ มาต่อกันที่ คู่สุดท้ายครับ ของเฮงวันนี้ครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับคู่ระหว่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตครับต่ออยู่ปอปอนะครับ ตารางคะแนนของกลุ่มนี้ตอนนี้ครับแฟรงก์เฟิร์ตครับก็ยังมีโอกาสลุ้นครับที่จะไปเล่นรอบน็อกเอาท์นะครับส่วนมาร์เซย์ครับ ก็ตอนนี้อยู่อันดับ2ของกลุ่มครับก็ หวาดเสียวอยู่เหมือนกันครับต้องพยายามเน้นอย่างแน่นอนครับ มาดูผลงานการพบกันครับ3นัดล่าสุดที่พบกันมาก็เป็นทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตครับเก็บชัยเหนือมาร์เซย์ได้ทั้ง3นัดเลยนะครับเหมือนบอลจะแพ้ทางนะครับสำหรับ มาร์เซย์ที่พบกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ฟอร์ม10นัดหลังสุดของแฟรงก์เฟิร์ตครับชนะ6เสมอ1แพ้3ครับอัตราชนะที่ 60% ชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงที่ 50% นะครับ ส่วนทางฝั่งโอลิมปิกมาร์เซย์ครับ10นัดหลังสุดครับชนะ4เสมอ1และแพ้5ครับอัตราชนะที่ 40% ชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงที่ 30% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล10นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้18เสีย10ผลต่างประตู8ลูกครับส่วนโอลิมปิกมาร์เซย์ครับได้13เสีย10ผลต่างประตู3ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาวันนี้ครับราคาเปิดมาปอแบบนี้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกินราคา2นัดเสีย3นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วนโอลิมปิกมาร์เซย์ครับกินราคา4นัดเสีย1นัดจาก5นัดหลังสุดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสูง1นัดต่ำ4นัดครับส่วนโอลิมปิกมาร์เซย์ครับสูง4นัดต่ำ1นัดนะครับ ในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นคร่าวๆวันนี้ครับทางฝั่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับหน้าเป้าจะเป็นโคโลมูอานี่ครับ ส่วนโอลิมปิกมาร์เซย์ครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าจะเป็นอาริคันโดซานเชสนะครับ ในส่วนของคู่นี้ครับเฮงมองว่าเจ้าถิ่นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับจากสถิติที่ผ่านมาครับ3นัดครับเก็บชัยเหนือมาร์เซย์ได้ตลอดบอลแพ้ทางอย่างแน่นอนครับเฮงมองไปที่ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเก็บชัยเหนือมาร์เซย์ไปได้อย่างแน่นอนครับราคาเป็นมาพอวอร์มนี้ไม่แพงนะครับ สรุปทัศนะของเฮงบอลเต็งวันนี้นะครับประจำวันพุธที่ 26 ตุลาคมครับ ก็คู่แรกครับเป็นตัว VIP ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงต่อได้ครับที่ Line @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ สำหรับตัวฟรีคู่แรกครับคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับวิคตอเรีย พัลเซ่นเฮงมองไปที่อินเตอร์มิลานครับ ถัดมาครับคลับบรูซพบกับปอร์โต้ครับคลับบรูซตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับต้องเน้นอย่างแน่นอนมองไปที่คลับบรูซครับ คู่ที่3นาโปลีพบกับเรนเจอร์ครับ เรนเจอร์ตกรอบไปแล้วครับไม่มีสักแต้มเลยครับเสียประตูอย่างเยอะครับมองไปที่นาโปลีครับ อาแจกกับลิเวอร์พูลครับเฮงมองว่าลิเวอร์พูลต้องเน้นครับต้องเน้นเพื่อ จะเข้าไปเล่นในรอบต่อไปครับต้องเน้นอย่างแน่นอนครับมองไปที่ลิเวอร์พูลครับ แอตมาดริดกับเรเวอร์คูเซ่นครับเฮงมองไปที่แอตมาดริดครับถึงแม้ว่า จะไล่ตามเลเวอร์คูเซ่นอยู่ไม่ใช่ไล่ตามครับเลเวอร์คูเซ่นจะเน้นอย่างแน่นอนในนัดนี้เพราะว่าแต้ม ตามติดกันอยู่พอสมควรครับแต่แอตมาดริดต้องเน้นครับเพื่อขึ้นเป็นจ่าฝูงของ กลุ่มนะครับ มองที่แอตมาดริดครับสเปอร์พบกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ มองไปที่สเปอร์ครับสเปอร์น่าจะเก็บชัยเหนือสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้ครับและคู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับมาร์เซย์ครับมองไปที่แฟรงก์เฟิร์ตครับ ไม่ยากครับเล่นในรังแฟรงก์เฟิร์ตสบายๆครับเก็บชัยเหนือมาร์เซย์ได้อย่างแน่นอนเหมือนบอลแพ้ทางครับคู่นี้ครับ ก็ในส่วนของทรรศนะของเฮงวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านสวัสดีครับ